สากเอาสากมาตำ มีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลได้นะครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับตัวนี้เลยชมพู่ เผื่อใครที่ปลูกชมพู่ไว้แล้วใช่ไหม แล้วมันร่วงกินไม่ทันเนาะ มันเกิดอาการร่วงนะครับ จะทิ้งก็เสียดายเห็นไหม มาลองทำน้ำหมักดูไหม น้ำหมักจากลูกชมพู่นะครับ ประโยชน์ของเขาจะช่วยในการช่วยให้ต้นสมบูรณ์นะครับแข็งแรงใบสมบูรณ์แล้วก็เพิ่ม เร่งการแตกยอดได้ดีนะครับลดอัตราการหลุดร่วงของดอก ช่วยเพิ่มผลผลิต นะครับพืชผักมีความกรอบรสชาติอร่อยขึ้นกว่าเดิมเนาะมา วันนี้ผมไปได้ชมพู่มาจากบ้านของร้านค้านะครับเขามันร่วงหมดเลยนะ เนี่ย แบบนี้ น้ำเน่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องทิ้งนะครับแบบนี้นะ แล้วเพื่อนไปหาภาชนะมาไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ หาภาชนะมาแบบนี้ มาผมจะพาทำ นำลูกชมพู่มาบีบเดี๋ยวผมเติมน้ำใส่กับพี่หนุ่มก่อน เติมน้ำใส่นิดนึง แบบนี้นะ ทำการบีบ ผ่าก็ได้บีบก็ได้นะครับตำก็ได้ แต่ไม่ต้องให้มันเละมากนะเวลาใช้งานมันจะ มาเป็นยวงนะครับ เอาแค่มันเละๆพอ แค่นี้พอ เนี่ย กับใครที่ ไปเห็นชมพู่ที่มันร่วงนะครับ ใส่มันได้ อย่าปล่อยทิ้งนะมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะ นี่แบบนี้ ตำหรือว่าเหยียบก็ได้นะครับ กับผักที่ ทำแล้วได้ผลดีสุดคือเป็นผัก ผักอะไรก่อนผัก อะไรผมจำไม่ได้ เรียกผักไฮโดรโปนิก เนี่ย นำไปฉีดพ่นนะครับ เหมาะมาก กับถ้าไปฉีดพ่นกับพวกผลไม้นะ มันจะช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ช่วยเพิ่มสี ช่วยเขาเรียกว่ามันจะอิ่มกว่าเดิมนะครับสีผิวของเปลือกนะ อย่างจะเช่นประเภทของ แตงโมอย่างเงี้ยเมลอนอย่างเงี้ย ส้มอย่างเงี้ย ใช้น้ำหมักชมพู่นะครับไปฉีด หมัก ใช้เวลาหมักประมาณ1 อาทิตย์ ก็สามารถนำมาใช้แล้ว ตรงนี้ผมจะทำให้ดูแค่วิธีการทำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้ อะไรมากมายก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะแต่ว่าผมก็อยากให้ดูเนาะ ขอดูนะ แบบนี้ มีสากเอาสากมาตำ แบบนี้ ต่อไปใช้น้ำตาลนะครับ ถ้าเป็นอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะ ใช้น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะครับ มีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาล1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน นะครับไม่มีกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทราย แทนได้นะครับจะเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แบบนี้ ต่อไปใช้เป็นถุงผ้า ถุงผ้าถุงพลาสติก ห่อ แบบนี้ จะเหมาะกับประเภทของผักสลัด นะ ถ้าเป็นอัตราการเร่งใบนะครับส่วนผักทั่วไปก็ใช้ได้เหมือนกัน มัดเอาไว้1 อาทิตย์ค่อยมาเปิดนะ วิธีการวางก็นำไปวางไว้ในร่มไม้ชายคาปกตินะครับไม่ควรวางให้โดนแดดแบบร้อนๆจัดๆ 100% นะ ก็วางให้โดนแดดรำไรนะครับเพราะว่าตัวน้ำหมักของเราต้องการจุลินทรีย์เนาะจุลินทรีย์ก็ต้องการแสงแดด แบบนี้นะครับผมก็จะนำมาวางไว้บริเวณใต้โคนต้นมะม่วงแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้1 อาทิตย์เนาะเพื่อนๆก็จะได้น้ำหมักชมพู่เอาไว้ฉีดกับ พวกผักต่างๆประเภทที่ว่าติดดอกเสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วบาง ทั่วไปทุกทีมันจะร่วงดอกจะร่วงลูกจะร่วง ลองนำตัวน้ำหมักชมพู่ไปฉีดดูนะครับอัตราการใช้ก็อยู่ที่1 ลิตรกับ1ช้อนโต๊ะ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผสมแล้วก็ฉีดในช่วงเช้านะครับเช้าตรู่เลยก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเนาะ นะครับวันนี้ก็หวังเป็นยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิก พี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้มันค่ำแล้วไงแล้วผมไปเก็บมาพอดีนะครับก็ถือโอกาสนี้มาทำคลิปให้ดูเนาะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆที่มีผลไม้ชมพู่ ที่มันร่วงอยู่ใช่ไหมดีกว่าทิ้งนะครับดีกว่ากวาดเอาไปให้กับ ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปให้กับ สัตว์ก็ได้ ให้หมูให้วัวก็ได้นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็นำมาหมัก สามารถฉีดนาในนาข้าวก็ได้เนาะช่วงที่ข้าวกำลังติดท้องกำลังตั้ง น้ำนม นะ ฉีดเสร็จปุ๊บมันจะ บางที่ว่าเกิดปัญหาของข้าวที่เม็ดลีบนะครับ ฉีดช่วงนั้น เมล็ดข้าวมันจะเต็ม เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ